ขออนุโมทนาแก่ท่านผู้มีบุญทุกท่าน ท่านไม่เพียงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่เพียงได้พบพระพุทธศาสนา แต่ท่านยังมีโอกาสพาตัว พาใจเข้ามาปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรก หรือครั้งที่เท่าไหร่ก็ตาม เชื่อว่าท่านคงจะซาบซึ้งไม่มากก็น้อยว่า ท่านได้เดินมาถูกทางแล้ว ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สติปัฏฐานคือทางสายเอก นี้คือทางสายเดียวไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง
ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา มีจิตใจเลื่อมใส ศรัทธา ในคุณพระรัตนตรัย จะขอเชิดชูบูชา พระศาสนานี้ให้ยิ่งใหญ่ วิปัสสนาจะเผยแผ่ไป ให้ทั่วแดนไกลได้พบพระสัทธรรม
ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะองค์กรการกุศล ดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์ เป้าหมายสูงสุดคือการส่งเสริมงานด้านวิปัสสนากรรมฐานให้กว้างขวางยั่งยืน สมาคมดำเนินงานอยู่ได้ด้วยทานจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาค การที่เราท่านได้มาเข้าอบรมปฏิบัติธรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั้นเนื่องจากมีผู้ใจบุญศรัทธารับเป็นเจ้าภาพ ทั้งค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบริหารจัดการ ซึ่งบางโครงการปัจจัยที่ได้รับบริจาคก็ครอบคลุมค่าใช้จ่าย แต่บางโครงการก็ไม่เพียงพอ ดังนั้น หากท่านสาธุชนพอจะมีกำลัง สมาคมขอเชิญชวนท่านร่วมต่อบุญไปยังพุทธศาสนิกชนท่านอื่นให้ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมเฉกเช่นเดียวกับท่าน ด้วยการสละทรัพย์เป็นค่าใช้จ่ายตามกำลังศรัทธา เพื่อให้สมาคมมีทุนสำรองสำหรับบริหารงานไปได้อย่างราบรื่น จัดโครงการได้อย่างต่อเนื่อง เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินกิจกรรม ให้ผู้คนเดินเข้าสู่ทางสายเอกนี้ให้ยั่งยืนสืบไป โดยท่านสามารถร่วมบริจาคผ่านกล่องรับบริจาค บริจาคผ่านเจ้าหน้าที่ หรือบริจาคผ่านเว็บไซต์ของสมาคม ซึ่งท่านสามารถระบุความจำนงที่ประสงค์จะสนับสนุน และท่านยังจะได้รับใบอนุโมทนานำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย สำหรับท่านที่มีพละกำลังด้านทุนทรัพย์ สมาคมใคร่ขอเชิญชวนสร้างกุศลให้แก่หมู่ชน ด้วยการร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดกิจกรรมวิปัสสนากรรมฐานในโครงการต่างๆ เช่น กองทุนวิปัสสนากรรมฐาน กองทุนเผยแพร่ธรรมะเป็นธรรมทาน กองทุนพัฒนาเยาวชน หรืออื่นๆตามแต่กำลัง รวมไปถึงการร่วมสมทบทุน พัฒนาอาคารสถานที่ของสมาคม ทั้งศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี ศูนย์วิปัสสนาสวนประภัยธรรมจังหวัดชุมพร ศูนย์วิปัสสนาเขมรังสีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเกียรติภักดีกุลจังหวัดระยอง ท้ายที่สุดนี้ สมาคมขออนุโมทนาในบุญกุศลของทุกท่านมาณโอกาสนี้ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์